ห้าสี่สามสอง
เราอยู่กันที่งาน Super Ten Run นะครับตอนนี้ทั้งสองท่านคึกคักมากครับอันเนื่องมาจากว่าไม่เคยไม่เคยนอนเช้ากันอย่างนี้มาก่อนเมื่อคืนนอนกี่โมง
ตีอ่าเกือบเกือบเที่ยงคืนครับ
เที่ยงคืนนี้คือเช้าแล้วนะครับปกตินอนกี่โมง
ตีสาม
ตีสาม
ตีสามที่เร็วสุด
คนคนนี้ครับ
วัยรุ่นยังไม่นอน
ยังไม่
ยังไม่ได้นอนครับ
นี่เป็นแข่งแข่ง
ตอนนี้ตีห้าสี่สิบห้าครับกำลังรอรวบรวมเหล่านักวิ่งที่มาร่วมกันวิ่งเพื่อบุญเพื่ออนาคตของเด็กๆอยู่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมมอบหมายภารกิจให้พี่
ได้ครับ
พี่เขา
ได้ฮะ
คือเราวิ่ง ห้า กิโลแต่เราจะวิ่งธรรมดาไม่ได้
ครับ
เราจะต้องมีมอบให้กรรมการทุกหนึ่งกิโล
เดี๋ยวฮะแค่พาสังขารเข้าผ่านแต่ละกิโลกิโลเนี่ย
เดี๋ยววิ่งกี่กิโลนะ อะไรผมเตรียมตัวมาสี่ห้า
นี่มาสี่สิบ
ฮาล์ฟมาราธอน
โอ้โห
เฉพาะพี่หอยเดี๋ยวเราจะขยายให้
อ่าแปดรอบแปดรอบเก้ารอบ
ในงานวันนี้จัดขึ้นนะครับรายได้ทั้งหมดเราทำบุญว่าจะเป็นให้กับกสศหรือว่ากอง
ขอบคุณมากยินดีมากสุดนะในการเดินบนลู่อะไรเงี้ยสองกิโลของหนูอะ
ไม่ฝืนเราเดินสลับ
แต่ว่าพอพี่ตุ๊กบอกว่าถึงเส้นชัยปุ๊บทุกคนจะมีเหรียญเนี่ยวันเนี้ยต่อให้ขาขาดข้างหนึ่งหนูก็จะกระแทกกระแทกเข้าไป ต่อให้ขาขาดข้างหนึ่งหนูก็จะแบบคานเข้าไป หนูต้องเอาให้ได้
สวยมากนะครับสวยมาก
พี่เคยได้เหรียญ
จะกระซิบเลยใกล้ขนาดนั้น
เฮ้ยจะมองหน้ากันไม่ติด
เอาเป็นว่าสู้นะสู้นะครับพวกเราครับขอกำลังใจกับพี่หอยและพี่โก้ครับ
บอกแล้วต่อให้ขาขาดก็จะคานเข้าไป
พวกเราคิดว่ากรรมการรอดไหมครับ รอดไม่รอด รอดไม่รอด
ไม่รอด
รอดไม่รอด
ไม่รอด
เดี๋ยวเดี๋ยวนะถามให้ผมอาย
คุณอย่าถามสิ
ผมขอกำลังใจจริง
อ่ะ
พวกเราครับส่งกำลังใจเชียร์พี่หอยกับพี่โก้หน่อยรอดไม่รอดครับ
มันมีไม่กับรอดไงมันมีคนที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย มันก็เลยเป็นไม่รอด
เอาใหม่
ไม่ใช่
คำถามเดียวเลย
อ่ะ
รักไม่รัก
ขอบคุณครับ
อย่างนั้นไม่รอดไม่เอาไม่รอดก็ได้แต่รักโอเค
ไปกินเกี๊ยวก่อน
ครับครับ
โอเคไหมพี่
เรียบร้อยครับขอบคุณครับรอขอไม่เด็ด
น้ำเต้าหู้นะครับบูธอยู่ตรงไหน กี่โมงอาจารย์ ถ่ายรูปกันได้นะครับเรามีจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปเยอะเลย
สามสิบสาม ปีซุปเปอร์จิ๋วร่วมกับกสศส่งต่อความฝันให้น้องได้เรียน Super Ten Run ร่วมเสียเหงื่อเพื่อให้น้องได้เรียนกับงานวิ่งการกุศลได้บุญได้สุขภาพ พร้อมรับของที่ระลึกสุดพิเศษจากใจซุปเปอร์จิ๋ว รายได้ทั้งหมดจากการจัดงานไม่หักค่าใช้จ่ายมอบให้การกุศล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่ซุปวิวัฒน์ครับกรรมการบริหารบริษัทซูเปอร์จิ๋วให้พี่ซุป
ยังยังมีแรงกันอยู่ไหมครับ
มีแรงไหมฮะ
ไหวนะครับ ต้องอยากขอบคุณนะฮะอยากขอบคุณมากคือการเดินทาง
ครับ
สามสิบสาม ปีของซุปเปอร์จิ๋วเนี่ยลำพังองค์กรหรือว่ารายการรายการเล็กรายการหนึ่งเนี่ยมันไม่สามารถเดินทางมาได้โดยเพียงลำพังนะครับ เราก็ได้นี่แหละครับ ท่านผู้ชมนะครับเป็นเสมือนกับลมใต้ปีก ซึ่งมองไม่เห็นแต่มีอยู่จริง ดูแลแล้วก็สนับสนุนช่วยเหลือเรานะครับ ผมอยากปรบมือขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณมากๆเลยครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากนะฮะ ย้ำกันอีกครั้งนะครับระมัดระวังกันด้วยนะฮะยังมีลูกระนาดอยู่พอสมควรในจุดนี้นะครับ
มองไม่เห็นเลยต้องไกล ผมเห็นหรือเปล่านะหยิบมาให้เนี่ย ว่าแล้วนะ หัวด้วย
เป็นโล่รางวัลสุดพิเศษของเรานะครับ แล้วก็มี gift voucher นะครับ จากเวฟรันเนอร์ครับ มอบให้ด้วย ต่อเนื่องเลยนะครับ อันดับที่เก้าครับ หมายเลข หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง คุณวันเพ็ญ สวัสดีครับ